สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีก เช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราว นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ ลงไปชมนะครับนกทางภาคใต้ นะครับของประเทศไทยเรา นะครับซึ่งมี เซียนนะครับทางภาคใต้นั้นนะครับได้ ทักผมเข้ามาแล้วก็ส่งนก แปลกๆนะครับมาให้ดู นะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับก็ถือว่า นำมาให้พี่น้องได้ ดูได้ชมกันนะครับสำหรับ นกนะครับทางภาคใต้ นะครับก็จะพาพี่น้องลงไปที่จังหวัดยะลา นะครับ ที่เซียนนะครับได้ส่งรูปมานี่ก็คือ อ่าเป็นเซียนมือใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ เพื่ออ่า คือพูดง่ายๆว่าเป็นนกต่อดินซะส่วนใหญ่นะภาคใต้ของเรานี่ส่วนมากนะครับจะเป็นนก ต่อดินซะส่วนใหญ่เลย นะครับส่วนนกพะเนียดนั้นก็จะมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะนิยมเป็นต่อดิน นะครับเซียนกลุ่มนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คน นะครับวันนี้ก็ได้โทรศัพท์คุยกัน นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เลยส่งรูปอะไรมาให้ดูกันได้พูดคุยต่างๆนานาวันนี้ ผมก็ได้สอบถามได้หลายอย่างนะครับแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับจะต้องรอ ผู้รู้นั้นนะครับมาอธิบายหรือได้พูดคุยกับผู้รู้ นะครับเซียนมือใหม่นะครับอยู่กับผมก็คือสองท่านนะครับที่คุยกันไปเมื่อตอนเย็น นะครับมีชื่อว่าบางศักดิ์นะครับบางศักดิ์ นะครับและอีกบางหนึ่งก็คือชื่อว่าบางรอชาร์ต นะครับเนาะขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับผมบางศักดิ์กับบางรอชาร์ตเนี่ยนะครับ ซึ่งอายุประมาณยี่สิบหกปีนะครับก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับที่กำลัง ฝึกเลี้ยงนกนั่นเองนะครับก็ ส่งนกนะครับแปลกๆนะครับมาให้ดูนะครับซึ่ง ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมรูป ครับนี่แหละครับรูปนะครับ อ่ารูปที่ อ่าบางศักดิ์นะครับ ส่งมาให้ดูนะครับต่อได้กับมือว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับ อ่าต่อได้กับมือก็คือนกแปลกนะครับก็คือ เป็นนกที่มีหัว นะครับออก สีดำ นะครับนกมีหัวออกสีดำนะพี่น้อง อ่านี่นะครับ ก็ถามว่ามัน เป็นไปได้ไหมก็คือเป็นไปได้แน่นอน นะครับ ถามว่าเคยเห็นไหมก็ยังไม่เคยเห็น นะครับยังไม่เคยปรากฏนะครับอาจจะมีพี่น้องหลายท่านนั้น เคยเห็นแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับมันจะมี โลกนะครับโซเชียลโลกออนไลน์ต่างๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับกันเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าได้เห็นนะครับผม นกตัวนี้นะครับเป็นนกจังหวัดยะลานะครับซึ่ง บางศักนะครับท่านได้ต่อได้ นะครับเป็นนกเฉลยดิน นะครับนี่ครับดูหัวนะครับพี่น้อง นะครับ จะคล้ายๆนกตระกูลนกหัวเขม่า นะครับนกหัวเขม่าเนาะ อาจจะเรียกว่าเป็นนกดำเป็นนกหัวเขม่าเหมือนกันนะนะครับแต่ว่านก ที่เป็นนก หัวเขม่าแล้วก็ อันนั้นจะอยู่ในตระกูลพวกนกนกกรงหัวจุกซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะหัวคือถ้าเป็นหัวเขม่าจริงๆแล้วจะต้องดำกว่านี้นะครับดำกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ ก็ถือว่า แปลกเหมือนกันนะครับท่านต่อได้นะครับท่านก็เลย ส่งมาให้ผมดูนะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับบางศักนะครับให้ ได้ทำคลิป นะครับนี่แหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าแปลกนะครับ มาดูตัวดูหัวเนี่ยอาจจะไม่ชัดเพราะว่าไม่ได้แบบยืนนะครับแต่ว่านกตัวนี้ก็คือไม่ได้อยู่กับบางศักแล้วนะครับคือ ให้นะครับคนแก่แถวๆนั้นไปนะครับท่านขอว่าอย่างนั้นนะครับก็เลย ให้ไปนะครับนี่ครับดูครับโอ้สวยครับ นะครับสวยพี่น้องนะครับ หัวกลมดิกเลยครับผมบ่งบอกดูง่ายเลยนะครับว่าเป็นนกหนึ่งกุก นะครับหัวกลมดิก ปากสั้นนะครับพี่น้องครับดูครับปากสั้นมากปากนกกระจิบปากนกกระจอกนะครับที่เราเรียกกัน นะครับส่วนสีนั้นนะครับก็จะออกเหลืองๆนะครับสีเหมือนสีขมิ้นนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูดูจากสีของกล้องอีกว่ามันยังไงอันนี้สีของกล้องก็ทำให้ สีนกนั้นเพี้ยนไปได้เหมือนกันพี่น้องครับแต่ดูแล้วน่าจะออกเป็นโทนเหลืองๆนะครับดูจาก โดยรวมนะครับโดยรวมโดยรวมนะครับจะออกเป็นเหลืองๆนะครับแต่แปลกก็คือตรงหัวนะครับจะมีขนนะครับ ออกเป็นสี ดำเทานะครับไม่ดำแบบดำเมี่ยมเหมือน เหมือน นกหัวเขม่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ออกดำเทานั่นเองนะครับซึ่งแถวนี้ก็ ไม่ใช่นกที่เป็นนกผสมนะครับเป็นนกป่าร้อย นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่า อยู่บน อยู่กับภูเขาเลยพี่น้องครับนกตัวนี้ นะครับ ทางยะลาเนี่ยนะครับผมหลายท่านก็ อาอาจจะพอรู้นะครับก็คือ เขาที่นกตัวนี้อยู่ก็คือ ภูเขายาลอ นะครับภูเขายาลอนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัด ยะลาครับพี่น้องครับ นี่แหละนะครับก็คือ ผมเห็นภูเขานะครับท่านส่งรูปมาให้ผมดูนะครับโอ้สวยมากครับผม นะสวยจริงๆนะครับหลงมนต์เสน่ห์ทางภาคใต้เลย นะครับสวยจริงๆนะครับนะ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ นกนะครับนกที่เป็นนกแปลกนะครับนก หัวดำนะครับหรือว่าจะเรียกยังไงก็แล้วแต่ท่านจะเรียก นะครับเนาะแต่ถ้าเรียกว่านกหัวเขม่านี่ก็จะโอเคอยู่ครับเพราะว่ามันถือว่ามัน อ่ามันเพราะดีนะครับเรียกว่านกหัวเขม่านะครับอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะมีชื่อก็ได้นะครับซึ่งผมไม่ทราบนะครับ ต่อไปก็ไปดูนะครับนกที่ ท่านต่อทั่วไปนะครับไปดู อ่าลายไปดูนั่นนะครับ อ่ามีอีกตัวหนึ่งครับลืมนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือนกลิ้นดำนะครับ อ่าลิ้นดำนะครับอ่านี่นี่ครับนกลิ้นดำ นะครับอ่าก็ยังอยู่ทั้งสองตัวนะพี่น้อง นะครับอ่าท่านบอกว่า อ่าภูเนี้ยนะครับภูยาลอเนี่ยนะครับภูเขายาลอนี่ มีนกแปลกๆเยอะมากมายนะครับนกนี่ท่านบอกว่า พูดง่ายๆว่า คล้ายๆนกกระจอกเลยครับผมหมายหมายถึงว่าความเยอะของมันนะครับผมคล้ายๆนกกระจอกคือบินมาให้เห็นแบบเยอะแยะมาก ขันขึ้นนี่ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเสียงแบบโอ้โหแบบลุมเลยนะครับพี่น้องครับพูดง่ายๆเหมือนว่ามันมันคือมันมาเยอะ นะครับนกตัวนี้จะลิ้นดำนะครับนกตัวนี้จะลิ้นดำนะครับ ก็ต้อง ดูอีกนะครับนะต้องดูอีกนะครับเนาะ นี่แหละครับคือนก แปลกๆเยอะนะครับนะ ภูยาลอเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้คือนกที่แปลกนะครับมีอยู่ สองตัวด้วยกันนะครับต่อไปก็ไปดูนกที่ธรรมดานะครับที่ท่านต่อดินต่ออะไรได้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ลายหรือสีนะครับเพราะว่าส่วนมากนกที่ นั่นก็คือไม่ได้ถ่ายนกที่อยู่ในกรงนะครับหรือถ่ายแบบ เห็นสนับปีกนะครับอันนี้ก็ดูแค่ผิวเผินว่าเออสีมันก็ ใกล้เคียงกันนะครับกับทางอีสานทางเหนือ นะครับเพียงแต่ว่าลายนั่นแหละครับมันจะ มันจะแปลกแหวกแนวไปอีกนะครับผมสำหรับ นกนะครับทีนี้นะครับผมก็เลยอยากจะทราบนะครับเพราะว่า ได้ลงพื้นที่แล้วเนี่ยครับได้ลงพื้นที่แล้วเนี่ย ก็เลยสอบถามนะครับเท่าที่ บังทั้งสองท่านนี่ รู้นะครับเพราะว่าบังสองท่านนี้ท่านก็เพิ่งเลี้ยงหัดเลี้ยงใหม่ยังไม่ ยังไม่เก่งยังไม่แบบรู้เยอะนะครับ นะครับผมก็เลยได้สอบถามว่า อ่าบังนะครับทางใต้นี่คือพูดง่ายๆว่าเขาจะดังเรื่อง นกต่อดินนะครับซึ่งนกต่อดินเนี่ย เขาจะเน้นเป็นสายนะครับเขาจะเน้นเป็นสายชื่อนั้นชื่อนี้นะครับผมก็เลยถามบังว่าบังพอรู้ไหม นะครับว่าสาย ดังๆเนี่ยแถวแถวยะลาเนี่ยนะครับ อ่าหรือว่าแถวแถวนั้นถ้าถ้าพูดขึ้นนี่ทางใต้เขารู้ในเนี่ยครับ บังก็เลยนะครับแนะนำผมมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับถือว่าอ่าเป็นความรู้ด้วยกันแต่ทางใต้เนี่ยเขารู้กันดีนะครับทางใต้เขารู้กันดี นะครับ อ่านกต่อของบังนะครับสองคนอีกจะเป็น นกต่อดินนะครับสายลีว่าอย่างนั้นนะครับ สายลีอันนี้ถ้าพูดสายลีเนี่ย ทางใต้นะครับเขาจะรู้กันเลยว่าหมายถึงว่ายังไง นะครับผมก็เลยขอความหมายว่าบังสายลีนี่มันมันเป็นยังไงมันเล่นยังไงนะครับ บังก็ เลยตอบว่าเป็นนก สายโผนนะครับโผนคูนะครับนี่คือทางใต้เขาจะมีคำเรียกว่า สายลีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย นกที่บังเล่นอยู่นี้จะเป็นจะเป็นสายลี นะครับสายคนที่น่าจะชื่อลีหรือเปล่าเนี่ยแหละครับผมก็ลืมเหมือนกันถามคุยกัน นะครับต่อไปผมก็เลยถามอีกว่าบางสายที่แบบว่าแบบพูดง่ายว่าค่ายดัง นะครับค่ายดังแถวนั้นเลยนะครับจะมีสายชื่อว่าอย่างไรบ้าง นะครับบางก็เลยให้ให้คำตอบผมแบบ อาจจะไม่ชัดเจนนะต้องขออภัยนะครับผมถ้าเกิด สายนี้ได้ฟังอยู่นะครับอาจจะ อาจจะไม่ ตรงหรืออาจจะไม่เป๊ะเท่ากับถามเจ้าของสายเลยอันนี้คือถามผ่านนะครับมือใหม่เซียนใหม่นั่นเอง นะครับ บางศักดิ์นะครับได้คุยกันนะครับท่านก็ให้ความรู้ว่านะครับสายที่ดังๆเลยที่ผมรู้จักเอาเอาเอาคือเอาง่ายๆว่าให้ เอาที่แบบว่าบางบางศักดิ์เนี่ยรู้นะครับท่านก็เลยว่าผมรู้อยู่ไม่ไม่เยอะนะครับ สายแรกเนี่ยนะครับ บางศักดิ์บอกว่าสายที่ดังมากที่แถวนั้นที่คนแถวยะลาหรือแถวๆนั้นนะรู้จักก็คือ สายอาเด <laughs> นะครับสายอาเดนะครับอันนี้คือ อ่าสายอาเดเนี่ยผมก็เลยถามว่าเป็นเป็นมันมันเล่นยังไงบางบอกว่าเป็นสายโผนคูเหมือนกัน นะครับสายอาเดนะครับอันนี้ใต้เขาจะรู้ดีเลยครับดังมากนะครับอ่าสายอาเดนะครับสายโผนคูนะครับ เป็นนกนะครับที่มาจาก ประเทศมาเลเลยครับสายนี้ นะครับแล้วก็อยู่ในมาเลนี่ดังมากนะครับอยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ย นะเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับผม สายอาเดนี่ดังมาก นะครับอันนี้คือ อ่า จากคำบอกเล่าของของบังนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่าคือไม่รู้ว่าลึกหนาบางตื้นยังไงแต่สายอาเดนี่บังศักดิ์เนี่ยบอกว่าโอ้โหดังมาก นะครับเป็นสายโผนคูนะครับแล้วก็ เป็นนกมาจากมาเลนะครับโดยตรงเลยนะครับมาเลร้อยนะครับตอนนี้ที่มาอยู่ในไทยนี่ก็คืออยู่จังหวัดนรานะครับอยู่นราธิวาสนะครับโอ้พูดใต้แล้วลิ้นมันจะแข็งๆนะครับ <laughs> เหมือนนั่นเลยครับ ต่อไปนะครับสายที่สองนะครับสายที่สองที่บางศักก็ก็พอจะจะได้ยินนะครับก็คือ สายบูโด นะครับสายบูโดนะครับอันนี้ก็ถือว่า ค่ายดังเหมือนกันนะครับสายบูโดก็จะเป็นสายโผนคูเหมือนกันครับ นะครับโผนคูนะครับก็คือสายเนี่ย อ่าบางศักดิ์เนี่ยบอกว่า ตั้งชื่อตามภูเขาว่าอย่างนั้นนะครับภูเขานะครับเทือกเขา บูโดอะไรนะครับที่อ่า คุณไผ่นะครับคุณไผ่พงศรเอามาร้องเพลงนะครับผม นะครับเนี่ยนะครับอยู่จังหวัดนราธิวาสเหมือนกันนะครับสายบูโดนี้ก็เป็นโผนคูเหมือนกัน นะครับเป็นมาเลร้อยเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้คือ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 ผมมาวิเคราะห์แล้วนี่ก็คือถ้าสายมาเลร้อยนี่ส่วนมากจะเป็นนกที่ ที่โผนคูนะนะอันนี้คือยังคือยังไม่แน่นะแต่ว่าผมได้ยินมา สามสี่ คนเล่ามาแล้วเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นมาเลร้อยนี่ส่วนมากจะเป็นนกโผนคูซะส่วนใหญ่เลย นะครับหรือเรียกว่าสายลี <laughs> อย่างนี้เนาะสายลีที่ บางสักเล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนโผนคูเหมือนกัน นะครับทีนี้ผมก็เลยว่า บางแบบ อยู่แบบคืออยู่ทางภาคใต้นี่ นกเนี่ยเขามีมานานแล้วนะครับมีสายแบบเก่าแก่ไหม นะครับสายเก่าแก่สายดั้งเดิมสายต้นตำรับอะไรประมาณนี้ นะครับผมก็เลยถามไปนะครับบางก็เลยนึกอยู่แวบหนึ่งนะครับก็เลย นึกขึ้นมาได้ว่า อ่ามีสายเก่าแก่อยู่ครับไม่งั้น นะครับอ่าสายเก่าแก่นี่นะครับเขาเรียกว่า อ่าสายเจนอ นะครับขออภัยนะครับถ้าพูดผิดนะครับ สายเจนอ นะครับสายเจนอนี่ บางบอกว่าเป็นสายเก่าแก่ นะครับเป็นนกไทยนะครับเป็นสายเก่าแก่ตอนนี้ก็คือแบบ อ่า เริ่มแบบอ่าไม่ค่อยนั่นแหละครับก็คือแบบมันเป็นสายเก่าแก่มันจะคือพูดง่ายๆว่าสายใหม่พัฒนามาเรื่อยๆ นะครับจนทำให้สายนี้ก็คือแบบ จะค่อยแบบว่า จะหายไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสายเก่าแก่ก็คือจะเป็น สายนะครับเจนอนะครับอันนี้คือตาม ตามคำที่บางบอกนะครับอาจจะมีสายเก่าแก่หลายสายนะครับพี่น้องครับอันนี้ต้องต้องต้องเข้าใจแต่นี่คือผมถามความรู้ของของบางนี่ก็คือแถวนี้เฉยๆนะครับอาจจะมีสายเก่าแก่เยอะแยะมากมายนะครับที่เรายังไม่ทราบนะครับคือไม่ใช่ว่าเราบอกว่าสายนี้สายเก่าแก่ไม่ใช่ว่าจะยึดนี้สายเก่าเก่าคือเก่าแก่ทั้งหมดไม่ใช่นะครับอาจจะเป็น แต่ละจังหวัดนะครับแต่สาย เจนอนี่นะครับจะเป็นนกสายดุดันว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่สายโผนคู นะครับดุดันแล้วก็อยู่ที่จังหวัดปัตตานี นะครับผมอ่า อยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับผม อ่าอันนี้คือสายเก่าแก่นะครับที่บังนะครับท่านได้บอกมานะครับก็เลยคุยกันแบบว่าโอ้โหมันมากครับพี่น้องครับวันนี้ นะครับก็คุยกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ ผมก็เลยแบบอยากจะรู้ว่าบัง อ่าพอจะมีคนที่รู้จักไหมนะครับเกี่ยวกับการดูลายนกลายอะไรเนี่ย นะครับบังบอกว่า แถวใต้นะครับ โดยเฉพาะสายต่อดินเนี่ย นะครับยิ่งยิ่งยิ่งสายมาเลร้อยที่บางเล่นเนี่ย เขาจะไม่ดูลายนกครับพี่น้องครับ อ่าเขาจะไม่ดูลายนกเหมือนเราเหมือนเหมือนเหมือนคือเหมือนคนอีสานเนี่ยนะครับหรือคนทั่วไปที่ดูลาย นะครับ ผมเลยว่าอ้าวแล้วแล้วแล้วเขาดูอะไรครับบังนะครับบังก็เลยบอกผมว่า เขาดูที่สายครับ อ่าพอบังพูดแบบนี้ผมผมผมเก็ตเลยครับผมเข้าใจเลยว่าอ๋อดูที่สายอย่างเดียวเลยก็คืออย่างเช่นอ่าสายอาแดอย่างเงี้ยครับผมถ้ามาสายอาแดก็ลูกของสายอาแดก็เขาก็จะดูอย่างเงี้ยครับเขาดูแค่สายเขาไม่ได้ดูลายดูอะไรเหมือนเราเลย นะครับหรือว่าสายบูโดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะดูว่าอ๋อนี่ลูก มาจากค่ายของบูโดนะอะไรประมาณเนี้ย นะครับหรือว่า สายเก่าแก่อย่างเงี้ยนะครับสายเจนออะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับ อ่าบางบอกว่าถ้าจะไปไปศึกษาเรื่องเรื่องลายสนับปีกนี่ ตรงเนี้ยเขาจะไม่ดูกันเลยนะครับเขาจะดูที่ ที่สายเชื้อสายของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกนะครับนั่นเองนะครับตามชื่อเสียงของ ของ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 สายพันธุ์นะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้ความรู้ นะครับแล้วก็บางก็เลยเค้นนะครับหาประสบการณ์เซียนใหม่นะครับเซียนใหม่ก็คือ บางศักดิ์นะครับก็ กับเพื่อนนั่นแหละครับเพื่อนผมก็ลืมชื่ออ่าท่านบอกว่าอาจารย์นกที่ผมต่อได้เนี่ยนะ ผมก็ดูคลิปอาจารย์อยู่แหละนะครับ อ่าส่วนมากผมก็ได้ยินเขาว่านกที่ตะเกียบทีทีเนี่ยนะครับจะเป็นนกตัวผู้นะครับอันนี้ก็ถูกนะครับแต่ ผมเจอนกตัวผู้นะครับที่ ตะเกียบนี่ห่างมากนะครับแต่ว่าแข็ง นะครับห่างมากแต่ว่าแข็งนะครับก็เป็นนกตัวผู้เหมือนกัน นะครับแต่ที่สำคัญอันนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าถ้าตะเกียบห่างแล้วแข็งเนี่ย นะครับก็คือตัวผู้ แต่ที่ได้ความรู้จาก บังเนี่ยนะครับทั้งสองคนเนี่ยบังบอกว่า นกนะครับที่ตะเกียบห่างแข็งเนี่ยนะครับจะเป็นนกที่แบบว่าโอ้โหแบบ ดุดันนะครับพี่น้องครับสู้ไม่ถอย นะครับนี่เห็นไหมครับ ได้ความรู้เพิ่มเติมจาก เซียนทางใต้ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับนกตะเกียบตูดห่าง นะครับแต่ว่าแข็ง นะครับ จะเป็นนกที่ใจดีดุดันสู้ไม่ถอยว่าอย่างนั้นอันนี้ บางเนี่ยให้ความรู้มานะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ย การดูตะเกียบเนี่ยมันมันมันจะต้องละเอียดนะครับบางตัว เราไปเจอหางปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้คำต่อนะครับ อ่าหางปุ๊บเนี่ยเราดูโอ้หาง <laughs> ตัวเมียทันทีนะครับบางทีมันก็เป็นตัวผู้ก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วต้องละเอียดนิดนึง นะครับอ่าแต่ว่าความห่างก็ ไม่ได้ระบุว่าห่างกี่เซนถึงจะเป็นตัวเมีย นะครับอ่า หรือว่า ห่างเท่าไหร่เป็นตัวผู้อย่างเงี้ยนะครับมันต้องศึกษาต่อไปอีก นะครับฉะนั้นแล้วนกเขาเนี่ยถึงต้องศึกษาเอาหลายๆจุดมารวมกัน นะครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับ สำหรับสาระวันนี้ก็คิดว่าหลายท่านก็คงจะ อาจจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะทางสายใต้ นะครับแต่สายทางอีสานนี่ หรือว่าสายภาคกลางนี่หรือว่าที่ไม่ได้เล่นนกต่อดินนี่ผมว่าวันนี้ได้ความรู้ใหม่ๆแน่นอนเกี่ยวกับ สายนกนะครับทางภาคใต้ที่ เขารู้จักกัน นะครับอ่าอย่างเช่นเอาเสริมอีกนิดนึงนะครับสายที่บางผมนึกขึ้นได้พอดีนะครับสายที่ดังมากนี่ก็คือ สายอาแดเนี่ยนะครับที่สามสายที่พูดมาอาแดเนี่ยคือดังจริงๆ นะครับอยู่ทั้ง เวียดนามอย่างเงี้ยนะครับก็มีสายนี้นะครับแล้วก็ ทางอยู่ในมาเลก็ดังมากอยู่ในประเทศมาเลนะครับเนี่ยก็มีออกไปก็พูดง่ายว่าเป็นนกที่แบบว่าไปหลายประเทศนะพี่น้องครับผมก็เลยมาวิเคราะห์อีกว่านี่แหละครับราคาแพงเพราะอะไร นะครับนกดินเนี่ยแพงเพราะว่าอย่างนี้แหละครับเพราะว่า ไปเล่นได้หลายประเทศ นะครับคล้ายๆว่าเป็นสินค้าที่สามารถส่งออกได้นะครับไปประเทศเวียดนามบ้างกัมพูชาบ้างอย่างเงี้ย นะครับผมนี่แต่ว่าสายสายต่อประเทศเรานี่ก็ส่วนมากก็จะเล่นกันเฉพาะ ในประเทศถ้าส่วนใหญ่นะครับราคาก็เลยจะไม่แรง นะครับแต่ถ้าเป็นสายอย่างเงี้ยนะครับที่ ส่งออกไปต่างประเทศได้มันก็ต้องแรงเป็นธรรมดา นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับสำหรับสาระวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็ เช่นเคยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามหาเสาะแสวงหาความรู้ให้พี่น้องได้รับรู้รับฟัง เพิ่มเติมอีกนะครับก็ไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ